ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk About Movie ช่องนี้มีหนังน่าสะสมให้นักสะสมทุกท่านคลิกเข้ามาชมรายการ และยังเป็นอีกทางเลือกที่จะให้ทุกท่านได้หาหนังดีๆ มาไว้ในคอลเลกชันในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนยุคไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถ้าย้อนไปในยุคนี้ ภาพยนตร์ทางฝั่งฮ่องกงเนี่ยมักจะมาฉายที่บ้านเรา และผู้จัดจำหน่ายมักจะซื้อมาฉายที่บ้านเรา และทำเงินเป็นกอบเป็นกำให้ผู้จัดจำหน่ายกันเลยทีเดียว หนังที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ก็เป็นหนังฮ่องกงเป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญ ตื่นเต้นผจญภัยปนตลกด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมดูทีไรแล้วผมรู้สึกว่าเออมันทั้งสยองขวัญทั้งสนุก และเรื่องราวมันก็เดินเป็นเส้นตรงดูง่ายๆ เหมาะแก่การนำกลับมาชมใหม่ หามาชม หามาไว้ในห้องส่วนตัวของทุกท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังรวบรวมนักแสดงที่มีชื่อเสียงในเกาะฮ่องกงมาร่วมประชันบทบาทและร่วมสร้างสีสันในภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ The Ghost Snatcher หรืออยู่กับสะดุ้ง เป็นเรื่องราวของสองรปภหนุ่มที่วันหนึ่งได้ไปเดินตลาด แล้วก็เจอกับหมอดู หมอดูจึงทักว่ากำลังจะมีเคราะห์ลูกใหญ่เข้ามาโหมกระหน่ำเขาทั้งสองคนรปภหนุ่มสองคนดันไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์และเรื่องของเอ่อหมอดูทักเรื่องราวสยองขวัญ การผจญภัยของสองรปภหนุ่มจึงเกิดขึ้น เขาได้รับหน้าที่ และได้ทำงานใหม่ในโรงแรมหรูห้าดาว แต่เขาไม่รู้ว่าประวัติของโรงแรมหรูนี้ ที่ตั้งของโรงแรมหรูนี้ อดีตนั้นมีอะไรบ้างรปภหนุ่มสองคน ขุดคุยเรื่องราว เขาจึงรู้ว่าในอดีตที่ที่ตั้งโรงแรมนั้นก็คือสุสานของทหารญี่ปุ่น คือหลุมฝังศพของทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นแหละครับ เรื่องราวสยองขวัญจึงเกิดขึ้น และเรื่องราวชวนติดตามจึงเกิดขึ้น ยังไงอย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมกัน ต้องบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ยังรวบรวมเทคนิคพิเศษ ฉากสยองขวัญ ฉากตื่นเต้น ฉากชวนลุ้น แล้วก็ฉากปราบผีในสไตล์ของหนังฮ่องกงในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ไว้ได้ดีเลยครับ เป็นภาพยนตร์ที่รวบรวมนักแสดงที่เราคุ้นเคยในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ไว้หลายคนด้วยกันเลยครับ ลองย้อนกลับมาดูหนังเก่าเรื่องนี้ ผมว่าหลายๆท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการก็คงจะโอเคกับภาพยนตร์เรื่อง The Ghost Snatcher หรืออยู่กับสะดุ้ง ผมว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเหมาะแก่การสะสมและเหมาะแก่การที่จะหยิบยกมาดูเมื่อเบื่อๆหรือเวลาเครียดๆอะไรอย่างนี้ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดย ฟงซุยฟั่ง หวังจิ้ง เกาลี่หง และสาวสวยในยุคนั้นต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยสวยมาก หวังจูเสียนครับ และเป็นผลงานการกำกับของแลมไนไก ผู้กำกับที่มากฝีมือในยุคนั้นที่มีผลงานกำกับออกมาโด่งดังหลายๆเรื่อง อย่าลืมหามาชมกันนะครับสำหรับ The Ghost Snatcher อยู่กับสะดุ้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก สำหรับท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการแล้ว ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมติดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารของทาง Talk About Movie Channel ดูหนังฟังเพลงแล้ว ยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ดูหนัง ดูละครแล้วย้อนมองดูตัวเราเอง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
你唔驚嘛？
我唔驚，我一
Talk About Movie by Samuel.